ดีครับ สวัสดีช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official ครับป๊าดใครเนี่ย
สวัสดีครับโอ้ย นอ
เพิ่งนึกได้เลยขอถ่ายใหม่
ทำไมอะ
เอาใหม่เพราะว่าเราไม่รู้นะว่าอันนี้เป็นใครที่
เย่าแบบหนายือเด้อ
ไม่หยือใส่ฟิลเตอร์ให้แล้วระดับ อันนี้ถ่ายจากดาวอังคาร
โอ้โหนึกว่าถ่ายจากเครื่องคิดเลข อันนี้ไลฟ์สดครับ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว
ไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์อยู่เบิงคนเบิง
อ๋อเขาก็เลยตีหูจะมาฉันนั่นเว้าบ่ม่วน
สามสิบสามสามสิบแปดคน บอปิดเสียงว่าหัดเปิดป่ะหันนี่
อ๋อเหรออ๋อ
ขอบคุณพี่นุกเกอร์พี่เก่งนะครับ เลี้ยงยำ
กินที่ล่ะ ได้เออ ไม่ติดนะจะกินก็กิน
เนี่ยเมื่อกี้ขอน้องมานาเถอะ น้องมานาลากลับบ้านแล้วกลับไปหา
มานะยังไม่มา นี่นะครับ รถก็น้องๆแดนเซอร์น้องๆยังก็มาแล้ว
อุ้ยจำไม่ได้เร็วนี่ทีหนึ่งเกือบ
เมื่อคืนเริ่มเกือบตีสอง
ใครอ่อน
มาแล้วพี่นุกเกอร์ก็มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถน้ำท่วมครึ่งคันตอนออกจากหออยู่นะ
ใช่ไหม
เออหอดขอบประตูเลยเมื่อวานนั่น
ยี่หลีอะ มันแทงไหลมาตืมบัดนี้
เนี่ย
มันตกบ่อยู่ตั้งเชื่อ
ท้องแดนเซอร์ก็มาแล้วนะครับเสื้อวัดศิวดล เสื้อไอวัด เอาเสื้อมาให้ไหมเนี่ย สวัสดีครับ เตงเขาไม่มีเสื้อ เออใส่เสื้ออะไรก็หล่อเหมือนเดิมเลยอะสวัสดีครับครูสวัสดีครับ ไปไหนอะไปนู่นกำลังไปรับเด็กหน่อยครับ
จ้า
ไปแม่พี่เหยอ
ไปไหนอะ ไปไหนอะ
ไปไปดูอุปกรณ์
ไปขอที่ไหนได้สุด
เออ ก็อยู่นี่ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร เราจะสอบ เราจะบอกอย่างดีวะถ้าบอมีอย่างบอกเนาะคลิปนี้เขาก็สิถาม สอบถามดีกว่า
เซนยาที่เหลือน้องเป็นโควิดบอครับ
เออ เป็นโควิดบอ
บ่ เป็นหวัด
เป็น
เดี๋ยว
เป็นหวัดแพ้อากาศเฉย
เอาไป
สอบถามน้องๆนะครับว่า
ๆครับ
ตั้งแต่มาซ้อม <laughs> ถามว่าได้ได้อะไรบ้าง ยังไม่ได้อะไรเลยได้อะไรบ้างนะครับ
ครับมาสอบก็ได้พะมามาได้ท่าท่าเต้นนั่นแหละครับ
แหมก็ช่วงนี้ ตอนนั้นเรายังซ้อมไม่ได้เพราะว่ามันยังติดวงหนึ่งอยู่ไง แล้วตอนนี้มันก็เป็นเป็นเวลาของเขาแล้ว ปีกายวงหนึ่งก็รอเหมือนเราเลย
นะ
ใช้ชีวิตแบบเรานี่แหละ ต้องรอวงสองเปิดก่อน ซ้อมเสร็จก่อนวงหนึ่งถึงจะได้ซ้อมเขาซ้อมอยู่นี่เขาก็มานั่งทาทาตาฝนอยู่เนี่ยคือกันเวทีเขาก็อยู่ข้างหน้าคือเขาเวทีวงถ้าพ่อพ่อแม่จำได้ปีกายวงหนึ่งก็จะตั้งเวทีอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้เลย เราก็จะซ้อมวงสองซ้อมเสร็จก็จะได้ออกงาน วงหนึ่งกับนั่งทา วงสองซ้อมเสร็จประมาณตีสองวงหนึ่งก็ต้องมานั่งต่อถึงสว่าง เพราะว่าเขามีโดมมันเดียว บอสโจกำลังทำโดมเพิ่มนะครับ เมื่อวานได้โชว์หยังแหน่
เมื่อวานต่ออ่าคายอ้อ
ขายอ้อ
ครับผมคายอ้อจบเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาประมาณเกือบตีสองแต่ก็สู้ทุกคนครับ
จบแล้ว สู้ เพราะว่าเขาต้องอัดช่วงนี้ น้องๆก็ต้องสู้นะครับ เพราะว่าครูก็บ่ได้ถิ่มไปไสครูก็ครูก็ครูก็อยู่นำตลอดแต่ว่าฮอดตีสอง
น้องฟิล์มได้หยังบ่มื้อนี้
แม่นฮะ
น้องฟิล์มอยู่สิบเอ็ดโมง
น้องเลยา เออแดนเซอร์หญิงของเราโอ้ยถามนี่ดีกว่าพี่ใหญ่ดีกว่าเป็นตาเว้าเก่ง บอกครบแปดนาทีเด้อเอื้อย
สวัสดีคร
เป็นยังไงบ้างครัับ
บ เอาเรื่องไหนก่อน
เอาเรื่องโชว์ของเรานะครับ
เรื่องโชว์ของเราใช่ไหม
โชว์ของเราเป็นยังไงประทับใจไหมหรือว่า มันมีความอลังการมีอย่างแน่
ปีนี้ใช่ไหม
แมนแต่เราก็ไม่ต้องไปพูดหมดทุกอย่างแล้วก็อุบไว้ด้วย
อูไปด้วย
เอาแบบ
ปีนี้คือแบบว่า
spoil
ว้าวว้าวว้าวมากเลย ปีนี้ลำเพลินโชว์คือแบบว่าโชว์นี้คือแต่ละโชว์นี่สุดยอดมาก
ใช่ไหม
น้องๆนี่แบบ อย่างนี้เลย เต้นปีนี้แบบสุดยอด
แม
ใจใจแห้งปีนี้
น
มีแต่คนแบบเต้นดีๆทั้งนั้นเลย
ถึงน้องจะใหม่หมดนะครับ เป็นเด็กใหม่หมดเราก็ ให้โอกาสให้เวลาเด็กน้อยในการปรับตัวนำบ่บ่แม่นว่ามาถึงปั๊บเราสิอัดอัดอัดให้เขาอย่างเดียว เราก็มีการเก็บลายเก็บอะไรให้เด็กใหม่ ทุกคนเนี่ยเพราะว่าเด็กใหม่มาบางคนไม่มีพื้นฐานในการเต้นด้วย เราก็ต้องมานับจังหวะมาเคาะให้เด็ก
อาจอาจจะใหม่ด้วยแล้วก็ใส่ใจอยู่น้องๆโอเคอยู่น้องๆใส่ใจมาก
เต้น แม่น เนี่ยเนี่ยเด็กน้อยหัวกะมาเด้อครับเนี่ยไปรับมาแล้ว วันนี้ก็ครูเข้านะครับ อืมน้องๆ เอ้ย มาแต่ไสลูกควรมีแต่สูงร้อยแปดสิบขึ้นนะครับ แดนเซอร์ของเราขายาวว่าแม่นไม้โถกเทกต่อสามอัน สวยมากลูก คนนี้ชื่อน้องอะไรเอ่ย น้องโมคนนี้ใช่ไหมที่กางเต็นท์ให้น้องฮักแพงเนี่ย โอ้กางให้พี่หน่อยเด้อ ของพี่เต็นท์เต็นท์ใหญ่นะแปดคูณแปดเมตร
ขาด
น้องบัวผันมาแล้ว สวัสดีค่ะบัวผันสวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
อืม
ไปต่อคนไป
อันนี้ชื่อ อันนี้ชื่อพี่ต้อมนะคะฝากฝากพี่ต้อมด้วยนะครับ
ต้อมครับ
เดี๋ยว อีกบ่โดนดอกเดี๋ยวก็ ทุกคนก็จะได้เปิดช่องนะครับ ช่อง YouTube ได้ทำรายได้ทุกคนนะครับ ก็ฝากติดตามพี่ๆน้องๆแดนเซอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องนำ
ฝ่าลูก
อหย่างฝ่าลงเต
ท่วมแบบเครื่อง
เต น้ำท่วมรถครึ่งคัน
อยู่ดีฝ่าผ่าเสียงบักดังหนึ่งหลั่นเฮียนเลยจักว่าจักหลอบสี่หาหลอบ
ทำไมถึงตกเนาะงงเนาะฝนเพราะว่าแม่แล้งเยอะมาก
อยู่ดีๆก็ตก หนูหนู
อยู่ดีก็ตก
เอ
แลนหนูแลนเก็บไปเก็บเสือปุ๊บฝนตกลงเลย
อ
มันอะมันเข่ามาถึงแต่หลายมือราคามันตกหลายมือราคาแต่มาอยู่ดีๆก็ตกอะไรมันตกทุกวันค่ะ
อยู่ดีๆก็ตก ไม่ตอนแรกมันไม่เหมือนจะตกเลยนะ แล้วหนูไปเก็บไปเก็บเสือพอดี หนูมานอนปุ๊บเปี้ยงลงเลยฝ่าผ่าลงบอกดีตัวยังเสือยังแหงอยู่
อ่า อ้าว
มันมีเสือ
มาแล้วเหรอนักเรียน เออ นี่กลับไปสอบมาวานเนี่ย
น้องใบหนาดเออใบตองนะคะ
น้องใบตองของเราเมื่อวานเขาบอก เขาไม่ได้พูดชื่อใบตองเขาว่าคนใดชื่อเต้
อุ๊ยผู้ใดว่า
ใครชื่อเต้ฉันก็ว่า เต้บล็อกนี้เต้ยืน เต้ไหนใครชื่อเต้ฉันเลยวะฉันก็เลยให้บ่ได้ชื่อเต้วะฉันว่ามีลูกศิษย์ชื่อเต้ฉันเลยว่าอย่างงี้
ช่วงที่ลูกเกิดเองว่าคักกูหมู
เอาซื้ออยู่บ้านดูสัวเอาซื้อพ่อแม่ตั้งให้ดูสู่เสาใบตองใบเตยใบอย่างดู
บัวผันกินข้าวยังลูก
กินแล้วค่ะ
นิ้วโยงนิ้วเกียกับเสาก่อนดู
อืม บัวผัน
ล่าสุด
เอเชียทีเอเชียอย่าง
พี่ลิกาซินะ
อืม
กับเสาเสาเอิญก่อนเสาเอิญก่อนก่อนดู
คะบัวผัน
บัวผันชื่อไหม
ฮะ
สวัสดีครับ สุดหล่อ สวัสดีครับ นี่คนหล่อของเราหันละหันหลังอยู่นะชื่อหยังหันหน้ามาหน่อย เออ สุดหล่อหันหน้ามาหน่อยครับเพราะรูปหล่ออืม นี่หันหน้ามาเนี่ยพอรูปเราอ่ะพี่นายเห็นอย่างเออพอดังโด่ง เยี่ยมอืมหล่อหวานชื่ออะไรครับ โอ้ย
ชื่อน้องซัน
น้องซันนะครับฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆ เนี่ย คนนี้มีความสามารถนะครับ ร้องเพลงได้เพราะพ่อแม่ช่วยดันน้องด้วยนะครับ มีความสามารถ
นกก็มีความสามารถนะ
น้องเจ้านาย อันนี้ก็มีความสามารถ อันนี้ก็เป็นช่างผมนะครับ ปีนี้ก็จะมาช่วยทำผมน้องฮักแพงด้วยนะครับ
ช่วยพี่นุกเกอร์นะครับ
อืม
อายามาแก่ง
อมอะไรไว้คายออกมา
บ่แม่นโน
พูดกับผู้ใหญ่ชอบอม อะไรไว้เนี่ย
โนอมเขาไว้
อืม
มันสิว่าเอาไว้ลอยกินยามซ้อมมันเมื่อยแรงเรา
โอเคเว้านัวหัวมวนครับฮักทุกคนนั่นแหละ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย